โอเคครับดูแผลวันนี้ นี่เรา ได้งานมา เรือสองที่นั่ง ตรงนี้ ดู แผลค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน นี่ก็ใช่ นะ แล้วก็ ตรงรองเท้า แล้วตรงที่นั่งเนาะ ที่นั่งตรงนี้ มันอายไหม
อืมอืม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะซ่อมให้คนผู้ชมดู เรือพวกนี้มันซ่อมได้นะครับคุณผู้ชม พวกนี้ ซ่อมได้ไม่ต้องห่วงเลย มาโอเคครับคุณผู้ชมขั้นตอนแรกอย่าลืมเราต้องทำความสะอาดแผลก่อนเราต้องดูแผลก่อนว่าแผลมันสกปรกหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ขูดๆไปสักหน่อย ให้มันเห็นเนื้อ เห็นเนื้อพลาสติกเห็นไหม ทำความสะอาดก่อนเนาะ อย่าลืมเลย มันต้องสำคัญมากขั้นตอนนี้ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแผลปุ๊บมันจะไม่ติด ถ้ามันเจอเนื้อนะครับ
มันถึงนี่เลยนะนี่ร้าวถึงนี่เลย
ใช่ เราต้องทำความสะอาดนี่ก็พอละ ให้มันออกเป็นเส้นๆอ่ะโอเค นี่
นั่งหน่อยนึง
นี่ครับเหมือนเดิม หัวเชื่อมกับเส้นเชื่อม เพราะตอนนี้ เราเชื่อมปุ๊บความร้อนมันทำให้พลาสติกมันอ่าเห็นไหม ลักษณะที่ว่าเราเชื่อมติดจะเป็นอย่างนี้ รอแป๊บนึงเราค่อยเชื่อมข้างนอกซ้ำ ลองดู เอาตรงนี้มั้ง
ข้างนอกก่อนเหรอ
ข้างนอกเพราะว่าตรงนี้แผลมันสนิทกว่า เราเชื่อมข้างนอกหรือข้างในก็ได้แต่ต้องทำความสะอาดก่อน ต้องให้ห่างจากแผลประมาณสัก1 นิ้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเผื่อกันมันแตกเพิ่ม เดี๋ยวเวลาถ้าเราจบปุ๊บเราต้องเผื่ออีกหนึ่งนิ้ว เผื่อเขาแตกเพิ่ม นี่เราจะแต่งหรือไม่แต่งก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าแต่งก็อยู่ที่ความสวยงามเนาะ ถ้าไม่แต่งมันก็ไม่สวย บนนี่ต่อ เดี๋ยว
นั่นนี่ กาวแข่งเนาะ
กาวแห้งมันบาดแจกกาวแห้งอยู่มันเป็นเส้นเชื่อมของมัน เป็นเส้นเชื่อมที่ ถ้ากาวแห้งปุ๊บมันโดนความร้อนปุ๊บมันจะไหน จะละลายนี่มันคล้ายๆกัน เราจะเผาเส้นเชื่อมก่อนนะครับให้มันละลายแล้วก็เรายัดเข้าไปแล้วก็ถึงจะใช้ความร้อนอีกทีนึง ดูนะดูเส้นเชื่อมก่อนเลย ให้มันละลายก่อน จะยัดเข้าไป ให้มันถึง2 นิ้ว
ยังไงช่าง
นี่ไง
เออ
มันก็จะอุดนี้แล้วก็เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อน เห็นไหมแล้วมันก็จะเนียน นี่ครับเราก็ต้องขูดเหมือนเดิมเห็นไหม ขูดอย่างน้อยให้มันออก อย่างน้อยให้มันออก ให้มันเห็นเนื้ออย่างนี้ ก็ได้ละ เพราะเรือนี่มันไม่ค่อย ขี้ตะไคร่มันไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ก่อน เราก็เชื่อมเหมือนเดิม1 นิ้วก่อนที่เชื่อม ที่มันก่อน นี่ครับเหมือนเดิมถ้าเป็นรูอย่างเงี้ยเราเผา ให้มันร้อนๆเลย ยัดไปก่อน ตอนนี้เราอย่าเพิ่งเชื่อมซ้ำนะครับคุณผู้ชม ถ้าเชื่อมซ้ำปุ๊บแผลมันจะเละ เห็นไหมพลาสติกมันเริ่มอ่อนแล้ว ถ้าแผลเละปุ๊บเราเชื่อมซ้ำปุ๊บของแผ่นพลาสติกตัวเนี้ยจะเสียไปเลย เราก็จะซ่อมยากต้องรอให้เขาเย็นก่อน เขาเซ็ตตัว คุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้เห็นไหมเห็นไหม เห็นรอยแตกไหม เห็นเพิ่ม ต้องเชื่อมให้เขา เชื่อมเหมือนเดิม1 นิ้ว เหลือมา เหลือออกมาอีก1 นิ้ว อย่างนี้ แต่งหรือไม่แต่งก็ได้แต่สำหรับ ผมต่างหากผมจะแต่งอย่างนี้ตลอด เพื่อความสวยงามเนาะ โอเคแล้วก็รอให้มันเย็นก่อนเซตตัวตัวนี้ให้มันเซตตัว ถ้าไม่เซตตัวปุ๊บเราเชื่อมมันจะเละเรามาเชื่อมตรงนี้ดีกว่า ใต้พื้น ทุกคน โอ๊ย โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อย เรามาแต่ง พวกตรงนี้เล็กๆน้อยๆให้ลูกค้าหน่อย แต่ง
เขาเจาะของเขาอยู่แล้วป่ะ
ใช่ มันเราก็อุดไป เพราะมันเป็นรอยแตก ถ้าเจาะเขาให้เขาเจาะต่างหาก ก็เรือไอ้เนี้ยลูกค้าเขาบอกว่าได้มาจากเพื่อนเขา <coughs> แล้วเพื่อนเขาบอกว่ามันแตกให้ไปซ่อมเอง ร้อย รอเขาเย็นแล้วค่อยขูด แต่งเก็บงานให้มันเรียบร้อย โอเค รอเขาเย็นรอเขาแต่ง ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นี่ครับคุณผู้ชมเราจะมาแต่ง ที่มันเย็นแล้วก็จะมีสองอย่างจะมีก็ได้หรืออุปกรณ์พิเศษแบบนี้ก็ได้ นี่เราจะ ขูดให้มันเนียนนะครับ ร้อย แค่นี้ก็พอละ ข้างในเราไม่ต้องแต่งนะเพราะว่ามันเป็นตัวรับแรง ข้างในนี้ไม่ต้องแต่ง แต่งแค่ภายนอกก็พอ โอเคครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆ ให้คุณผู้ชมดูครับผม
อืม หนักไหม
ยกคนเดียวก็ได้